สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยอีสานบ้านเฮาสู่ผู้สุคนเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวสกลคนขอนแก่นนี่คือเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องช่วงสวยๆเที่ยงพอดีล่ะ บ่าวสกลก็ได้มาจากข้างนอกไปธุระข้างนอกเลยกลับบ้านพอดี ก็เลยถือโอกาสซื้อกระเพาะหมูมาพี่น้องเอามาลวกมาต้มนั่นล่ะ ต้ม จิ้มแจ่วบีเนาะพี่น้องเนาะขมๆ กับเอามาก้อย ก้อยกระเพาะหมูพี่น้องยามเที่ยงๆ แต่บ่าวสกลบ่ได้กินกับข้าวแล้วพี่น้องเป็นของกินเล่น กินเล่นยามเที่ยงๆยามว่าง ออกจากมาเฮ็ดภารกิจอยู่ทางนอกบ้านเนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงบ่าวสกลออกไปก็ได้ บ่าวสกลก็เลยซื้อเข้าตลาดได้ซื้ออันนี้มาเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย บ่าวสกลก็ขอฝากนำเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ กด Subscribe ให้บ่าวสกลเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวสกลทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ฝาก กดติดตามให้บ่าวสกลเป็นกำลังแรงใจบ่าวสกลเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาช่วยนำบ่าวสกล แจ่วบีของผมกับลวก กระเพาะหมูพี่น้องเอ้ยลองเบิ่ง เป็นแบบไหน ออกหยาบๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ผักห่อพี่น้อง หยาบๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ่มักย่างมักลวกเนาะมักต้มเอาพี่น้อง โอ้ขออภัยด้วยพี่น้อง ฝากความคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะไปฮอดพี่น้องที่ไปทำการทำงานอยู่ต่างแดน บ่ว่าสิเป็นทั้งไต้หวันทั้งเกาหลีเนาะหรือประเทศนอกประเทศใดก็ตามสร้างพี่น้อง หรือว่ากรุงเทพเฮานี่ล่ะ บ่าวสกลก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่ให้น้องทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ สู้กันต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเวลาสิได้เฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ย ยาก ว่างๆจะได้ปลีกตัวมาเฮ็ด คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้ ให้สำเร็จในหน้าที่การงานของทุกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนมันก็มีความฝันของไผของมันขอให้สำเร็จในความฝันของพี่ของน้องเด้อ โอ้ยกินผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ทั้งเผ็ด พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย กินเล่น หรือว่าเขาท่า เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เครื่องบินรบพี่น้องเอ้ย มาแล้ว บินวนอยู่นี่ โอ้ย พอได้อยู่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ที่คอมเมนต์เข้ามาถาม มาคุยกับบ่าวสกล บ่าวสกลก็ได้ตอบทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับ ทุกคอมเมนต์ที่ทุกคำถามที่ถามบ่าวสกลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆที่คอมเมนต์เข้ามาคุย มาเว้ากับบ่าวสกลเนาะพี่น้อง บ่าวสกลก็ดีใจแฮง ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้ทุกทุกคน พี่น้องทุกๆคนทุกๆบ้านทุกๆเมืองนั่นละพี่น้องเอ้ย กินไปกินมาก็เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง บ่าวสกลบ่แม่นคนสิกินหลาย แต่ว่าหาเวลาว่างมาเฮ็ดคลิป สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ อิ่มพอดีนะพี่น้อง กินผู้เดียวกับซ้ำผู้เดียวนั่นแหละบ่เกินหันหรอกพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ผู้ที่รับชมรับเบิ่งนะพี่น้อง ให้กำลังแรงใจบ่าวสกลมาตลอด พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ